พระทรงเป็นพระมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่พระทรงเป็นหลักชัยอันสูงค่าพระทรงเป็นล่มโพไซในนภาพระทรงเป็นพระราชาของข้าไทยเป็นหยาดฝนชะโลมใจไทยทั่วถิ่นเป็นเหมือนน้ำที่หลั่งลินให้กินใช้พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ปัดเป่าภายัย ขอเกิดในใต้พระบาททุกชาติการด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายอิทธิพนแสงประดับอธิบดีอายการสำนักงานคดีปกครองอุบลราชธา,านีถวายพระพรในนามขา้าราชการฝ่ายอายการสำนักงานคดีปกครองอุบลราชธา,านี